สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ตอนเย็นๆที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เอาละครับ มี isuzu ไทยรุ่งแวนนะครับ ได้ชุดยกคอม้า คันนี้ได้คอม้าชุด ห้า นิ้วครับ นะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้ว อืม ขับดีชั้นหนึ่งครับ ยางสามารถใส่ได้ลงตัวที่ สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะครับ อย่างสวยเลย คันนี้ใส่ยางเฉพาะกิจไปก่อน ชุดยกของเราเป็นยังไง แข็งแรงหรือไม่ ซูเปอร์ ซูเปอร์ไทยรุ่ง ชุดยกคอมา แข็งแรงครับ เอาละครับ ช่วงนี้ งานชุดคอม้าก็มาแรงเต็มพิกัดเลยนะครับ ของเรา handmade ครับผม ขอบคุณเพื่อนๆและคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจเรานะครับอืม ไม่ผิดหวังเลยสำหรับชุดยกที่เราจัดสรรแล้วก็สร้างสรรค์ขึ้นให้นะครับ ความแข็งแรงสมดุลการขับขี่ ดีเยี่ยม อ้าวดีเยี่ยมอ่า นะครับ ดูดูรอบๆตัวรถกันก่อนบรรยากาศดีๆที่อ่า นะครับลานกว้างๆของสนามบินสุวรรณภูมิวันนี้วันอาทิตย์ นะครับอืม เย็นสบายเลยนะครับผม อืม อ่าดูวิวท้องฟ้าสวยงามเลยนะครับ แล้วก็ ดวงอาทิตย์ทอแสงอ่า ยาม เย็นๆนะครับ ส่วนนายแบบของเรา ไม่ยอมพลาดการทำงานทุกครั้งนะครับมีเขาก็ เอ่อ คือ อ่ะคุณภาพนะครับอ่ะ เอาคุณภาพ เต็มพิกัด อ่า ซูเปอร์ แข็งแรงครับอ่า เอาละครับเพื่อนๆได้ชมที่รอบๆตัวรถแล้วก็จะให้ชมช่วงล่างนะครับอ่ะขอชมช่วงล่างหน่อยครับอืม อ้าวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะ อ้าว <laughs> โอเค นี่ครับชุด งานชุดคิดของเราคือมันเป็นงานจับประกอบนะครับ นะ เอ่อ อ่าไม่ได้ดัดแปลงตัวรถนะครับ ส่วนซุปเปอร์แวนนะครับเราจะ อพอ turn เพลาแล้วเราจะเสริมแหนบเข้าไปอีกแผ่นหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มค่า K ให้กับ ความสูงที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนโช้คก็เป็นโช้ค ทั่วไปนะครับเป็นของคายาบ้าก็ใช้ได้ครับอืม นะครับ อ่า มาดูตรงกลางอีกนิดนึงครับผม ตรงกลางนี้ได้เป็นตัวต่อเพลากลางครับผม อ่าจุดสนใจอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ควรจะมีนะครับผม อ่าลูกยางเพลากลางนี้ทำให้เป็น เป็นตัวของ อ่าเป็นยางเพลากลางของโรดิโอนะครับ อ่าเป็นงานชิดขึ้นมาใหม่ชิ้นหนึ่งชิดชิดขึ้นมาเพื่อที่อ่า ลดระดับความชันของเพลากลางได้ดีนะครับผมนุ่มนวลเลยครับนะฮะ ช่วยแก้ปัญหาการออกตัวแล้วก็ที่กระพือนี้ ลงตัวแล้วนะครับ ดีดีเลยสำหรับ isuzu ที เอฟ อาร์ ครับ เอาละครับ ปีกนกยังเป็น standard นะครับ โช้คก็เป็นโช้คทั่วไปนะครับ เรามาชมคอม้ากันอีกทีครับ คอม้าที่เราทำขึ้น นะครับ มีความหนาเลย นะฮะ ชิ้นงานเรารับประกันคุณภาพเลยนะครับ